แคมเปญสำหรับตัว Dolphin ณชั่วโมงนี้เลยนะฮะชั่วโมงนี้ที่เรามีให้ก็คือลูกค้าได้รับ wall charge ฟรีนะครับพร้อมติดตั้งฟรีด้วยนะครับมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับผมแล้วก็เรามีนะครับฟรีค่าแรงนะครับแล้วก็ค่าเช็คระยะ ทั้งค่าอุปกรณ์นะครับผมสำหรับตัว Dolphin ปกติแล้วไม่ได้นะครับเราให้ฟรีตลอด แปด ปีหรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น โลเลยนะครับอันนี้เป็นแคมเปญณตอนนี้นั่นหมายความว่าลูกค้าต้องรับรถภายในเดือนมกราคมนะครับสวัสดีครับผมชัชวาลพัชนานะครับผมที่ปรึกษาการขาย BYD นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถมานำเสนอหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น BYD Dolphin นะครับ Extended นะครับผมเป็นรุ่นท็อปนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมสำหรับตัวรถนะครับสีเป็น two-tone แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นหลังคาเทานะครับผมไฟด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโปรเจคเตอร์และมี Daytime Running Light ให้นะครับผมแล้วก็เปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะครับผมด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะครับสองจุดนะครับผมแล้วก็อ่ะเดี๋ยวถัดมาดูด้านข้างนิดนึงนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวท็อปนะครับจะได้ล้อแม็กนะครับสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับผมแล้วก็ขนาดล้อแม็กจะเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับผมช่วงล่างด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับผมสำหรับช่วงล่างด้านหน้านะครับส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็น multi-link นะครับปีกนกอิสระแยกส่วนแยกออกจากตัวรถนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับเรามีหลังคานะครับหลังคาเป็น panoramic ให้ด้วยนะครับเป็นก๊าซแต่ว่าไม่ใช่สรุปนะครับจะเปิดไม่ได้นะโอเคแล้วก็มาดูด้านหลังครับผม โอเค ด้านหลังเรามีไฟบาร์ให้นะครับยาวตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลยนะครับผมเป็นไฟบาร์นะครับแล้วก็ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสามจุดนะครับผมแล้วก็มันจะฝังตัวเรดาร์ไว้ด้วยนะครับผมก็ใช้ในกรณีที่มันเป็น blind spot ในกรณีที่มีรถมาด้านหลังนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนเลนนะครับผมมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับที่มุมกระจกนะครับแล้วก็มีเสียงเตือนด้วยนะครับผม โอเคเปิดดูช่องสัมภาระด้านในนะครับผม ช่องสัมภาระนะครับผมเรามีไฟให้นะครับผมก็มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับอยู่ทางด้านมุมนี้นะครับผม เบาะนะครับเบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับเป็น หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะพับเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับผมตรงนี้เป็นม่านครับสำหรับบังแดดนะครับผม แล้วก็ ด้านล่างนะครับเรามีที่จุสัมภาระเพิ่มให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ที่มีให้ไปนะครับชิ้นนี้ นะ อันนี้คือ วี ทู แอล นะครับใช้ในกรณีที่สามารถดึงไฟออกจากตัวรถไปใช้งานได้นะครับผมอันนี้ให้ไปด้วยนะแล้วก็อันนี้ เอ ซี Table Charge นะครับผมติดไปกับตัวรถเลยนะครับผมใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ไปเที่ยวนะครับอาจจะไปบ้านเพื่อนที่อยู่ห่างไกลนิดนึงอะไรเงี้ยเราสามารถเอาตัวชาร์จไฟเนี้ยเสียบไฟจากที่บ้านของเพื่อนนะครับเพื่อชาร์จตัวรถได้เลยแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องมี ground นะครับต้องมีสายดินเท่านั้นนะครับสำหรับเบ้าสามตานั้นที่เราเสียบอ่ะโอเคไปต่อครับ ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะโอเคสำหรับตัวมือจับของเรานะครับอ่าก็อย่างที่ เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าเรามีการเข้าตัวรถได้ถึง สี่ แบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Smart Keyless นะครับที่เรากดปุ่มล็อกหรือว่าปลดล็อกได้นะครับผมแล้วก็รีโมทนะครับผมแล้วก็ เอ็น เอฟ ซี card นะครับที่แต้มตรงมุมกระจกนะครับผมแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวรถตัว Extended Range ตัวนี้นะครับผมเรานะครับ ตัวรถสามารถรับกระแสไฟตรงหรือว่า ดี ซี ชาร์จได้นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งจะต่างจากตัวเริ่มตัวเริ่มได้ หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับผมส่วน เอ ซี ชาร์จนะครับ เอ ซี ชาร์จก็ปกติเลยก็คือได้ เจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับผมชั่วโมง โอเคส่วนด้านในนะครับจะมีความต่างจากตัว ตัวเริ่มต้นอยู่นะครับพอสมควรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเบาะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเริ่มนะครับ เบาะยังเป็น manual อยู่นะครับ อันนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ หกทิศทางเลยนะครับ สูงต่ำนะครับ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับพนักพิงนะครับผม แล้วก็ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับผม เรามี wireless charger ให้นะครับ ลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์และชาร์จแบตได้เลยนะครับผม แล้วก็ ด้านฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับ ก็ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มเราจะไม่ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับตัวหลังคาเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ทดสอบให้ดูว่า เรามีม่านบังนะครับ ที่เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับผมก็ ตัวรถเป็น panoramic นะ ยังไม่ใช่ซันรูฟนะครับผมโอเค ตรงนี้นะครับผมก็จะมีพอร์ตสำหรับชาร์จนะครับ ทั้ง Type A และ Type C นะครับผม สามารถชาร์จแบตมือถือได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น manual คีย์ลัดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมอันนี้เป็น ผมใช้คำว่าเป็นเหมือนสวิตช์ดีกว่าเนาะนะครับสวิตช์สั่งให้รถเดินหน้าหรือว่าถอยหลัง เพราะว่าตัวรถเราไม่มีเกียร์แล้วนะครับผม ไม่มีเกียร์แล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นเปิดไฟฉุกเฉินนะครับผมตรงนี้ก็เป็นการปรับ Air Auto นะครับ อันนี้เป็นการปรับโหมดการทำงานของตัวรถนะครับผมก็คือมีทั้งโหมด Sport นะครับโหมด Eco แล้วก็ Normal Mode นะครับผมอันนี้ก็เป็น Traction Control การลื่นไถลนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว Dolphin Extended นะครับผมครับขอบคุณมากครับ